กันไปข้างในได้ประธานละ
ประธานหน่วย
เอาล่ะฉันจะแจ้งภารกิจของแกให้พวกแก
สวัสดีครับท่านประธาน
หมอครับขอภาพนะครับ
เอาไปทานประธานไปยืนกับครูไหม
เอาล่ะพวกแกจงฟังให้ดีนะเอาล่ะพวกแกนั่งมามาครบแล้วใช่ไหมโอ้เกรดน้อยเป็นบ้าเลยนะ
โอเคครับผม
ถึงก็ฝันร้ายเลย
เอาล่ะประธานแนะนำตัวไปสิ
อ่าผมอำนวยจันทร์อังคารนะครับยังไงหลังจากนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
อ่าต่อไปนี้เขาจะเป็นประธานของพวกแกทั้งหมดโอเคไหมเอาล่ะส่วนงานสำหรับวันนี้ก็เป็นบททดสอบ
อ่าฮะ
การเอาตัวรอดและป้องกัน ชั้นคนนี้ใครสามารถไปเอาศพหลวงพ่อมาได้ล่ะแกจะได้
อันนั้นมันไอดีไม่ใช่หรออ๋อไม่ใช่หรอป้าจะไม่เอา
เดี๋ยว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 
ไม่มันจะได้คะแนนเพิ่มนะโบนัสให้พวกแก
ถ้าพวกผมไม่ทำอ่ะผมไม่อยากทำร้ายครูอ่ะแล้วผมจะได้คะแนนไหมอ่ะ
ถ้าพวกแกไม่ทำเหรอ
ใช่
อาจารย์ผมมีอะไรสงสัยนิดนึงอ่ะ
อ่าว่ามาเลย
ถ้าผมไม่อยากถือตำแหน่งประธานนี้ได้ไหม
เอาประธานเปิด shooting หน่อยครับประธาน
เปิด shooting อยู่แล้ว
ถ้าผมไม่ผมอยากสละตำแหน่งประธานนี้ได้ไหม
ขอเหตุผลกันหน่อยสิ
ผมรู้สึก
แกมีเหตุผลอะไรดีๆที่มันฟังขึ้นไหมล่ะ
ถ้าเหตุผลดีๆเลยคือผมไม่มีความเป็นผู้นำครับ
ทำไมล่ะ
โดยส่วนตัวแล้วรู้ตัวเองอะครับว่านำใครไม่ได้เพราะผมเป็นคนใจร้อนผมมีอีกหนึ่งคนที่ผมจะเสนอครับแล้วผมคิดว่าด้วยว่าเขาน่าจะบริหารได้ดีกว่าผม
อือฮึ
อ่าขอเสนอลุงแม็กครับ
อ่าน่ะไหนลุงแม็กลุกขึ้นมาสิ
สเน่
อ่าล่ะเขาจะมอบเอ่อ
ต้องถามทุกคนว่ายอมรับหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ยอมรับ
ถ้าใครไม่ยอมรับก็มากับผมได้อีกรอบครับ
วีออไม่ยอม
แก้ได้ตลอดไอ้เลอะล่วงไปแล้วรอบนึงอย่าห้าว
ไอตัวนี้ตัว
แล้วไงอ่ะก็ซัดได้ตลอดอ่ะ
อืม
เฮ้ยโรงเรียนเดียวกันด้วยจะทะเลาะ
อ่าล่ะแกกลับไปนั่งที่ของแกนะ
ได้ครับได้
ไม่มีใครคัดค้านอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
โอเคงั้น
เอางี้ถ้าเริ่มผมขอเริ่มขอเลือกอีกสามคน
อีกสามคนเหรอ
ที่ต่อยตะกี้นี้
อ่ะหัวขาวที่ต่อยตะกี้นี้ลุกขึ้นมาสิ
แล้วก็คนลุงคนนู้นลุงนู่นอะใส่แว่นอะลุงนู่นอะ
ใจเย็น
ลุงคนเนี้ยมา
เลส
ผมเหรอ
ขึ้นมาใช่นั่นแหละ
โอเคโอเค
สู้ๆลุง
อีกคนนึงอ่าใครดีวะไอแผนตะกี้เนี่ยคนที่เรียกแผนอะมาฮัลโหลคนเล่นหุ้นอะ
ครับผมครับผม
มายืนมาโอเคครบแล้วสี่คนนี้จะคือคนติดต่ออีกทีนึงนะครับในการมีเรื่องหรือว่าอะไรปรึกษาตอนผมไม่อยู่ได้นะครับ
ครับผม
ตามนั้นนะยอมรับไหม
ยอมรับครับ
โอเคตามนั้นมาครูมาต่อครูครูครูพอ
อาจารย์
พอเรียน
ลูกน้องผมไม่ควรเอามา
แค่นี้ใช่ไหม
ต้องเงียบๆไว้ผมจะไม่เอาคนเด่นออกมา
เอาล่ะประธานเดินขึ้นมาด้านหน้าสิ
ผมจะไม่เอาคนเด่นออกมา
ฮัลโหล
ลุงเขาเรียกลุงอะ
อะไรฮะ
เดินขึ้นมาด้านหน้า
ว่าว่าอ่ะ
ต่อไปนี้เขาคนนี้จะเป็นประธานของพวกแกโอเคไหม
โอเคครับ
อ่าทุกคนโอเคไหมอ่าล่ะกลับไปนั่งที่ฉันจะแจ้งงานแล้วล่ะงานของพวกแกในวันนี้
แต่ก่อนอื่นนะขอพูดในฐานะประธานผมจริงๆผมอยากให้ทุกคนโกนหัวนะแต่มันก็กระไรอยู่
ขอกลับไปเสียบเป็นประธานได้ไหมผมไม่อยากโกนหัว
ไม่ใช่สี่คนตะกี้นี้ไม่ได้โกนไง
อ๋อได้ได้งั้นเอาเลยลุงส่งเสริมส่งเสริมโกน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 
มันจะลำบากไหมท่านประธาน
โกนเลยครับ
แต่วันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้เรียนแล้วนะเราโกนหัวให้เป็นแบบว่าพวกเราเป็นหนึ่งรวมเดียวกันดีไหม
ไม่ละมันจะขัดกับหลักสูตรแรกของงานนี้แหละ
หลักสูตรยังไง
อันนี้คือการแข่งขันนะหลักสูตรแรก
คือที่ผมอยากให้ทุกคนโกนหัวผมจะอธิบายแผนก่อนถ้าเขาเล็งแต่พวกผมพวกคุณจะได้เปรียบถูกต้องไหมครับ
ครับ
พวกคุณจะเป็นเหมือนเงาแต่ถ้าแสงสว่างขนาดไหนอ่ะเงาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นผมเลยอยากให้ทุกคนโกนหัวเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกันแต่ถ้าไม่โอเคก็ไม่เป็นไร
โกนเลย
ผมผมว่ามันยังมีอีกหนึ่งผลนะมันอาจจะจำคนกันไม่ได้ไง
ใช่
พอโกนปุ๊บ
ถูกต้อง
มันจำกันไม่ได้สมมติคนนี้เป็นลุงบางคนก็จะเน้นแต่ลุงสมมติคนนี้อำนวยก็จะเน้นแต่อำนวยคนนี้ในคนนี้คนนี้
ใช่
ถ้าเกิดถ้าเกิดเราโกนผมมาเขาอาจจะไม่รู้กันก็ได้ว่าเป็นใครเป็นใคร
ผมอยากให้พวกเขาอ่ะเล็งพวกผมทั้งห้าคนแล้วพวกคุณก็ใส่เลย
อ่าล่ะทุกคนว่ายังไงล่ะ
โอเคนะแผนนี้
โอเคนะ
ได้ครับได้ครับ
แต่ผู้หญิงไม่ต้องนะครับผู้ชายอย่างเดียว โอเคไหมสักวันหนึ่งถ้าไม่ work เราค่อยว่ากันโอเคจัดไปตามนั้น
ใช่ไหม
ผอต่อเลย
อ่างานแรกของพวกแกทุกคนนะ ฟังไว้ให้ดี
อ่ะฮะ
งานนี้จะมีสิบห้าคนแรกเท่านั้นที่จะได้คะแนนจากฉันไปล่ะ
ฮะ
ใครที่ไปเอาศพของไอโรงเรียนสีดำมาได้ล่ะมาให้ฉันคนนี้สิบห้าคนแรกได้คนนั้นจะได้คะแนนไปแต่ถ้าแกซื่อบื้อหรือพลาดไปโดนตำรวจหรือแกตายเรื่องของแกล่ะไม่ใช่เรื่องของฉันพวกแกเข้าใจแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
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 สิบห้าคนแรกเท่านั้นนะที่เอาศพของพวกมันมาได้ล่ะแล้วเอามาให้ฉันไม่รวมผอนะไม่ได้ผอล่ะเพราะว่าผอต้องเป็นคนให้คะแนนล่ะแกไปเอาผอมผอมาฝั่งนู้นไม่ได้คะแนนล่ะไอ้เปรต
เอางี้พวกพวกเราไปเปลี่ยนหน้ากากกันดีกว่าง่ายกว่ามันจะมีหน้ากากหัวโล้น
เอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหน้ากาก
ไม่ต้อง ใช่เป็นหน้ากากหัวโล้นดีกว่าแล้วก็มีโพมีผ้าปิดปากเดี๋ยวเรารวม
อันนี้คือสามารถตีกันในโรงเรียนได้เราสามารถอยู่ใน
ไม่ได้
ไม่ได้
เราจะไม่ตีกันในโรงเรียน
โอเค
ส่วนฉันจะยืนรออยู่ข้างล่างตรงนั้นสิบห้าคนแรกเท่านั้นที่จะได้คะแนนจากฉันไปโอเคไหม
โอ้โห
เอาล่ะพวกแกวางแผนอะไรกันให้เรียบร้อยนะฮะต่อเลยเดี๋ยวฉันไปคุยกับไอ้ผอโรงเรียนเชี่ยนั่นก่อนละ
ไปเราไปร้านหน้ากากกัน
ไปร้านหน้ากากก่อนว่า
ไม่ไม่อย่าเพิ่งออกจากโรงเรียนนะอย่าเพิ่งออกจากโรงเรียนล่ะ
ลุงผม
ครู่นะ
ตมมาแล้วเป๋
ฮัลโหลฮัลโหลหลวงพ่อว่าไง
หน้ากากมันกี่บาทแล้วครับลุง
แต่เราจะใส่หน้ากากกันให้หมดเลยก็ได้แต่จะยอมล้นไปด้วย
ใช่
ได้ครับได้ครับ
แยกไม่ออกเป็นใคร
เอาไอ้ตีก่อน
อ่าคนอ่าผมว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ปลุกปั่นมากที่สุด
อย่าเพิ่งออกล่ะสักครู่นะ
เราพี่เตรียมรถเลยน่าจะมาดักแล้วล่ะ
ได้เพื่อนกูไม่ได้ไปไหนหรอกไม่น่าไปไหนหรอกเอาจริงอะแม่งน่าจะมารอแล้วแหละ
เขาน่าจะมารอแล้ว
เรามีคนเดินแยกไหม
ไอ้นวลมานี่เลย
ครับลุง
ล็อบบี้
แล้วฉันจะบอกแล้วฉันจะบอก
พี่เสืออยู่ไหน
ว่าฮะ
มีอะไรจะคุยกับกูไหม
ก็
อะไรบ้าง
เออผมผมเล่นซะผมลืมไปซะสนิทเลยอ่ะก็ลุงจำเหตุการณ์เมื่อนานนานมาแล้วได้ไหมที่
จำได้ตอนที่เบิร์เอามีดแทงพวกกู
เพิ่มอีกนิดหน่อย
อ่าเหตุการณ์นั้นแหละฮะ
ครบสิบห้าคนเมื่อไหร่ฉันจะแจ้ง
อาจจะช้าไปหน่อย
แล้วพวกแกก็ต้องหยุดทุกอย่างโอเคไหม
หน่วยขอโทษนะลุง
กลับมาที่โรงเรียน
โอกาสให้แค่ครั้งเดียวไป
ครับ
โอเคแล้วใช่ไหม
โอเคครับ
เดี๋ยวจะทำการปล่อยนะแต่เพิ่งละฮัลโหลหลวงพ่อจะปล่อยแล้วนะฮัลโหลฮัลโหล
มีหมอไหมอ่ะ
ฮัลโหล
หมอมีหมอไหมมีหรอ
พี่เสือว่าเราต้องเอาให้ลงสี่คนอะเรา
ไม่มีคาบเรียนบ้างเหรอ
ตรงนี้เราไปเปลี่ยนหน้ากากให้ป่ะลุง
มานี่มานี่
ใช่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนหน้ากากกัน
แต่เปลี่ยนหน้ากากให้จำไม่ได้สักคนนะ
ใช่
ครับผอครับ
แต่ผมว่าลุงอ่ะน่าจะโดน
เอาล่ะทุกคน
ถ้าเกิดเขารู้ว่าเป็น
ได้เวลาออกล่าเหยื่อไปเลยล่ะทำตาม
ไปขึ้นรถไป
โอ้เขียวไป
เราพยายามเกาะกลุ่มกันนะ ถ้าเราเสียเราจะพลาด คะแนนไม่ต้องสำคัญได้ใครได้มาก็ไม่ต้องแย่งกัน เราเป็นหนึ่งรวมเดียวกัน
ไปด้วยได้ไหมเนี่ยผมไม่มีรถ
ไม่มีรถ
ได้ได้ได้
ผมไม่ได้เอารถมาลง
ไปด้วยครับผมไม่มีรถ
ใครรถว่างมั้งรถมึงวะ
ชมพูดีกว่า
ความเร็วดิ
รถไม่มี
รถรถว่างไหมนี่รถว่างไหม
ไปรถจอกันเยอะจังวะ
จูบจูบรถดำผมอ่ะนู่นนู่นนู่น
ใครรถว่างบ้างครับ
เรียบร้อย
เราคนในแก๊งเรายังอดขึ้นเลย
อดขึ้น
เฮ้ยมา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 ขับ
ไปเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึง
พี่พิงน้อยใจ
เออน้อยใจพิงไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูคุยกับมึงให้ใครใครมีน้ำมันเติมน้ำมันหน่อยดิลงมาก่อนลงมาก่อนคนนึงอ่ะ
พี่วิ่งมาเดือกพี่
ครับ
ใครมีน้ำมันบ้างเติมดิ
มาเจอที่นี่ครับ